อ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้พบกับชโย Channel นะครับ วันนี้นะ เรามาที่วัดถ้ำผาบิ้งอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ เป็นวัดสายวิปัสสนา สายหลวงปู่มั่นภูริตเถระนะครับ อันนี้คือ เป็นวัดที่หลวงปู่ขาวอนันโยเคยจำพรรษาแล้วก็ หลวงปู่หลุยจันทสาโรนะครับถ้ำจะเป็นเงื้อมผา และเป็นวัดแล้วมีค้างคาวด้วยครับเห็นไหม เกาะเต็มถ้ำเลย นะ บรรยากาศ สัมปายะมากครับ โอ้สุดยอด สาธุพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ เป็นเงื้อมผานะ นั่งวิปัสสนานะแล้วนะ